สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่านะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Swords หรือว่าไพ่เก้าดาบจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่เขารักกันคู่รักที่เหมือนกับผู้ชายคนนี้เขาดูแลปฏิบัติผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่เหมือนกับซื้อของขวัญมาให้คอยดูแลคอยห่วงใยแต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเขามองเห็นภาพในกระจกแล้วเหมือนกับตอนนี้มันเป็นภาพความทรงจำที่สะท้อนให้เห็นแค่ความเจ็บปวดความเสียใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบที่นี่ใครหลายคนจะรู้สึกเหมือนกับ ชาวราศีหลายท่านเนี่ยจะรู้สึกไพ่เก้าดาบนอนฝันร้ายหรือว่ารู้สึกเหมือนกับฝันถึงแฟนเก่ารู้สึกเหมือนกับคิดถึงใครสักคนหนึ่งด้วยที่ความรู้สึกที่คิดถึงความรู้สึกที่เคยดีต่อกันเคยห่วงใยกันเคยเข้าใจกันเคยดูแลเคยห่วงใยกันมาก่อนเคยรักษาความรู้สึกเขาเคยเห็นความรู้สึกของเราเป็นสิ่งที่มีค่าเขาเคยมาดูแลความรู้สึกของเราเขาเคยมาใส่ใจเราเขาเคยทำทุกอย่างเพื่อเราแต่วันนี้เราเหมือนกับมองตัวเองในกระจกแล้วเหมือนกับเขาไม่มีอยู่แล้วอะเขาอาจจะหายไปแล้วหรือว่าจะเหมือนกับทำได้เพียงแค่คิดทำได้แค่เพียงเหมือนกับมองเห็นภาพเลือนลางภาพความทรงจำแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบไปหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับฝันถึงแฟนเก่าฝันว่าเรายังรักกันฝันว่าหากวันนั้นเรายังรักกันอยู่หากว่าเราไม่เคยทำให้เจ็บปวดทำให้เสียใจเนี่ยวันนี้มันจะยังรักกันอยู่หรือเปล่าเรายังจะไปเที่ยวกันเหมือนกับหกไม้เท้าอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น Six of Wands หรือหกไม้เท้าเข้ามาจะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงเห็นไหมครับที่เขา เดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันไปเที่ยวไปกินข้าวเดทกันหรือว่าไปทำสิ่งที่มันสวยงามมีความสุขด้วยกันการทำบุญร่วมกันการทำอะไรต่างๆร่วมกันตั้งมากมายเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้าไปนี่ว่าคุณเหมือนกับไพ่เก้าดาบก่อน ฝันถึงแฟนเก่าว่าถ้าหากวันนั้นเราไม่ทำเขาเจ็บทำให้เขาเสียใจหากวันนั้นเราไม่ทะเลาะกันหากวันนั้นเรามีปัญหากันเนี่ยวันนี้เรายังจะคบกันอยู่ไหมวันนี้เรายังจะมีกันอยู่หรือเปล่าวันนี้ยังจะรักกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครหลายคนจะมีไพ่เก้าดาบเข้ามาครับฝันถึงแฟนเก่าหรือคิดถึงภาพความทรงจำเก่าๆที่เราเคยรักกันเคยดูแลเขาเคยรักเราเขาเคยเอาความรักที่มีค่าเคยใส่ใจเรามาก่อนแต่วันนี้คนนั้นเนี่ยไปไหนแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้น Six of Wands หมายถึงว่าเราคงอยากจะคาดหวังแล้วว่าอยากจะให้เขากลับมาเป็นคนเดิมอยากให้เขากลับมาเป็นคนที่มีความสุขยิ้มหัวเราะต่อให้เขาเขาเรียกอะไรเหมือนกับให้อยู่เคียงข้างกันและยิ้มแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนี่ยให้เหมือนเดิมเหมือนในวันวานนั่นเองแต่วันนี้ ไพ่ขึ้นมานะครับ Queen ถือไม้เท้าหรือราชินีถือไม้เท้านั่นเอง Queen of Wands จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ตรงโซฟาที่บ้านแล้วเขานั่งคิดอะ นั่งคิดถึงคนที่ พยายามถามตัวเองพยายามสงสัยอยู่ว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะคิดนะว่าเขาจะกลับมาเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้า Queen of Wands แล้วก็ไพ่เก้าดาบฝันถึงแฟนเก่าแล้วเราก็คิดว่าความฝันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอนเลยเราหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเราหวังว่าเนี่ยเขาจะคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขา เราคิดว่าเขาจะเลือกเรา เราคิดว่าเขาจะมาเดินทางมาหาเรา เราคิดว่าเขาจะง้อเรา แต่เขากลับหายไป เขากลับเงียบ เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้คือราชินีถือไม้เท้าเนี่ย คงบอกความรู้สึกของชาวราศีในท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับ เราก็เริ่มรู้สึกว่าว่าเราเริ่มอยู่ได้ตามปกติ เราเริ่มคิดแล้วว่าเขาไม่ได้รักเราจริง เราเริ่มคิดแล้วว่าเขาไม่ได้แคร์เรา เหมือนกับที่เราเคยบอกว่าเขาจะแลจะแคร์ จะรักเราไม่ทิ้งเราไปไหน เหมือนกับไพ่เก้าดาบ เพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบ นะครับหกไม้เท้า แล้วก็ Queen of Wands ใครหลายคนอาจรู้สึกเหมือนกับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ รู้สึกผิดหวังนะ ที่วันหนึ่งเนี่ยเราเคยรักกัน ครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขด้วยกันอย่างมาก ครั้งหนึ่งคุณเคยบอกว่าคุณจะรักฉันไม่ทิ้งฉันไม่ทำร้ายฉัน คุณบอกว่าคุณจะกลับมา คุณเคยง้อฉัน แต่วันนี้คุณกลับปล่อยให้ฉันคิดอยู่คนเดียวว่า เราคิดว่าคุณจะกลับมา เราคิดว่าคุณจะง้อเรา แต่มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าเป็นที่ว่าเราก็มานั่งคิดว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเรา ทั้งที่เรานั่งอยู่ตรงที่เดิมตลอดเลย ทั้งที่เรานั่งรอเขาเขากลับไม่มา เพราะฉะนั้นให้หลายคนรู้สึกแบบนั้นครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Wands หรือไพ่สามถ้วย มาหาคำตอบกันเดี๋ยวว่าทำไมเขาถึงไม่กลับมาทำไมเขาถึงหายไปทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเรา ทั้งที่เรานั่งอยู่ที่เดิมมาตลอด ทั้งที่เรายังอยู่ที่เดิมมาตลอดนั่นเอง เรามาหาคำตอบหรือมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Cups หรือไพ่สามถ้วย ก็เพราะว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาเดินไปหา เขาเลยไม่เดินกลับมาหาเรา หรืออาจจะมีใครหลาย ๆ คนที่เขารู้สึกเหมือนกับไพ่สามถ้วยเห็นไหมครับ ผู้หญิงมากมาย คนมากมายที่เขาสนใจมากกว่า เราก็เลยทำได้เพียงแค่มองดูเขาเนี่ยเดินจากไป เดินจากเราไป แต่เราก็ยังถือไม้เท้าเห็นไหมครับ เพื่อที่จะบอกเขาว่าเรายังอยู่ตรงนี้นะ เรายังอยู่ที่เดิมนะ เพราะฉะนั้นใครหลายคนจะรู้สึกเหมือนกับ Queen of Wands กับสามถ้วย เรายังบอกเขาอยู่เลยว่าเรายังอยู่ที่เดิม เรายังคงบอกเขาอยู่เลยว่าเรายังนั่งอยู่ที่บ้านหลังเดิมนะ เรายังคงมีหัวใจให้เขาอยู่นะ ยังคงรักเขาเหมือนเดิมทุกอย่างแหละ แต่ถ้าเกิดเขาเดินออกไปหาคนอื่น ถ้าเกิดเขาเราเตือนเขาแล้ว เราบอกให้เขาคิดแล้ว เราบอกให้เขาเหมือนกับคิดดีๆก่อนที่เดินจากเราไปแล้วเนี่ย แล้วเขาเลือกเดินทิ้งเราไป เดินจากเราไปเนี่ย ไพ่สามถ้วยใบนี้คือเหมือนกับคนคนหนึ่งที่พยายามเดินบอกผู้ชายคนหนึ่งที่ก่อนจะจากกันไปเนี่ย อยากให้คุณคิดดีๆนะ ว่าคุณจะรักคนอื่นจริงๆใช่ไหม เธอจะทิ้งกันลงจริงๆใช่ไหม ถ้าหากคนคนนี้รักเธอคิดถึงเธอ นั่งรอเธออยู่ที่เดิมมาตลอด นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้ว่า คุณคงอยากจะบอกเขาหรือส่งคลิปนี้ หรือบอกเขาหลายๆอย่างว่าตลอดเวลาที่เราเคยรักกันเนี่ย ตลอดเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกัน เคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมาเนี่ย เธอยังจะทิ้งกันลงอยู่ใช่ไหม เธอยังทิ้งกันจริงๆใช่ไหม ถ้าหากคนคนนี้ยังรักเธอ ยังอยากต้องการเธอ ยังอยากจะเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ Two of Swords หรือไพ่สองดาบ อันนี้การทำนายดวงชะตา ถ้าเกิดใครเลิกกันไปเกินหนึ่งปีนะครับ หรือว่าสองปีแล้ว หรืออย่าว่าแต่สองปีเลย เลิกกันไปเกินสองเดือนแล้วเนี่ย แล้วเขาเงียบหายไปเลย เขาไม่คุยกับคุณเลยเนี่ย เป็นเวลาสองเดือนที่คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณไม่ได้ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นไพ่สองดาบหรือ Two of Swords เป็นที่บอกหัวใจของคุณเหมือนกับผ้าพันแผลเนี่ย หัวใจของคุณเจ็บไปทั้งใจแล้ว เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังต้องนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมต้องทนทำไมต้องรอ คุณคงถามตัวเองด้วยซ้ำไปบางทีนะ เพราะฉะนั้นไพ่ Queen of Wands กับสองดาบ ใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับรอเขามาสองเดือน แต่เขานิ่งเงียบเขาไม่ติดต่อคุณเลย เขาหายไปเลย เหมือนคนที่เหมือนกับ ขาดการติดต่อไม่พูดคุยกับเราสักคำไม่มีคำลาไม่มีอะไรสักคำเลยไพ่สองดาบใบนี้หรือ Two of Swords ใบนี้คงบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่หัวใจของคุณมันคงพังไปหมดแล้วหัวใจของคุณอาจจะเหมือนกับไม่เหลือที่ว่างอีกสักกี่แผลแล้วหัวใจของคุณอาจจะไม่เหลือที่ว่างใครสักคนหนึ่งทำร้ายอีก เพราะฉะนั้นสองดาบใบนี้ว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไปต่อก็ไม่ได้กลับไปทางเดิมก็ไม่ได้อาจจะยังเสียใจอยู่อย่าเจ็บปวดยังเสียใจร้องไห้อยู่แต่เกิดใครไปเลิกไปเกินสองปีสองเดือน หรือว่าหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยผมขอทำนายไว้ก่อนเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณถ้าเกิดเขายังมีความสุขหรือมีคนอื่น หรือว่ามีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนั่นเองแต่ใครหลายคนมีไพ่ขึ้นมาว่าไพ่สองถ้วยเข้ามา ถ้าเกิดเลิกไปเกินสองเดือนนะครับแล้วเขาเงียบหายไปแล้วคุณยังหนักว่าเรายังทันไหมที่จะกลับไปตามใครคนหนึ่งกลับมา ไพ่สองถ้วยกับไพ่ Two of Swords ใบนี้คือความรักกับความเจ็บปวด มันคือความรักที่เหมือนกับถ้าเกิดใครเลิกไปเกินสองเดือนมีปัญหาเพิ่งมีปัญหาเพิ่งเลิกกันไปเพิ่งหยุดคุยกันไปหรือเพิ่งทะเลาะกันไปไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่เกินสองเดือนเนี่ยไพ่สองดาบกับ Two of Cups ใบนี้ว่าความรักมันยังคงหลงเหลืออยู่คุณอาจจะส่งข้อความไปถามเขาไพ่สามถ้วยเข้ามาดีกว่านั่งคิด ดีกว่ามานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งถามคำถามโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเราไปถามเขาหรือเปล่าเราถามเขาหรือยังเพราะฉะนั้นพี่ถือไม้เท้าไปนี้นะครับผมสามถ้วยแล้วก็ Two of Cups เราอาจจะเลือกติดต่อเขาไปถ้าเกิดเลิกกันไปไม่เกินสองเดือนมันยังทันเวลานะที่คุณจะไปถามเขาหรือส่งเพลงไปให้เขาว่าเธอยังคงทิ้งกันไปลงอยู่ใช่ไหมเธอยังจะทิ้งกันจริงๆใช่ไหมถ้าหากคนคนนี้ยังเป็น Queen of Wands ยังรักเธอยังนั่งรอเธออยู่ที่เดิมและไพ่สองถ้วยเป็นว่าเธอยังจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยนั่งมองกันเราเคยนั่งอยู่ด้วยกันเราเคยจับมือเราเคยกินข้าวเราเคยทำอะไรเหมือนกันเนี่ยวันนี้เราอยากจะกลับไปทำเหมือนเดิมหรือเปล่าวันนี้เราอยากจะกลับมารักกันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาหรือแชร์คลิปนี้ไปหน้าให้เขารับรู้ก็ได้หรือคุณอาจจะบอกเขาดีกว่าการนั่งเฉยๆถ้าใครเลิกกันไปเกินสองเดือนยังทันอยู่นะครับถ้าเกิดใครเลิกไปเกินไม่เกินสองเดือนเนี่ยยังทันอยู่ที่ตามรักคืนสู่หัวใจนั่นเอง แต่เกิดใครเลิกไปเกินสองเดือนแล้วเขาคิดว่าเขามีคนอื่นแล้วเรารู้สึกเหมือนกับไพ่เก้าดาบ เรารู้สึกว่าไร้คุณค่ากับคนที่เคยมีคุณค่าต่อกันกับคุณที่เป็นเหมือนกับไพ่หกไม้เท้าเข้ามาเราเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วเราเคยพยายามบอกเขาแล้วเคยเตือนเขาแล้วว่าถ้าเธอจะทิ้งฉันไปเนี่ยให้เธอคิดดีๆนะเพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าอนาคตนะครับจะเป็นยังไงบ้างเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นั่นเอง ไพ่เจ็ดดาบเข้ามา Seven of Swords หรือไพ่เจ็ดดาบคือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขานั่งเหมือนกับคุณอาจจะเจอความรักของใครสักคนที่เขาแอบคุยคนอื่นหรือเขาอาจจะทำอะไรไม่ซื่อสัตย์หรือเขาก็อาจจะหลอกลวงคุณโกหกคุณอาจจะทำตามคำพูดคำสัญญาไม่ได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่านี่คือการเตือนสติการแนะนำเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปว่าถ้าเกิดเขาเคยพูดว่ารักคุณ ถ้าเขาเคยบอกเขาสัญญาคุณจะไม่ทิ้งคุณไปไหนเขาอยากจะแก่ไปกับคุณเขาอยากจะไม่สร้างครอบครัวอยากแต่งงานไปกับคุณแล้ววันนี้เขาไปแต่งงานคนอื่นหรือว่าเขามีความสุขกับคนอื่นมากกว่าเราหรือวันนี้เขาเดินจากคุณไปเนี่ย นั่นแสดงว่าไพ่เจ็ดดาบครับนั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังเชื่อมั่นในสัญญามีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังนั่งอยู่ตรงที่เดิม มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังนั่งคิดถึงเขานั่งรักเขานั่งรอเขากินข้าวเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบหมายถึงว่าการนั่งรอเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนอกจากคุณอาจจะลุกมาจากที่นั่งแล้วก็ชวนเขากินข้าวลองไปถามเขาดูลองตามรักคืนสู่หัวใจหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไพ่เจ็ดดาบถ้าคุณนั่งรอเขามานานแสนนานแล้วอะแล้วคุณคิดว่ารอเขารอง้อเขาแล้วเราลองติดต่อไปแล้วเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเรานั่งเจ็บมานั่งเสียใจเหมือนกับนั่งดูข้าวบนโต๊ะแล้วมันกลายเป็นดาบอะกินข้าวกับน้ำตาหรือนอนร้องไห้ฝันถึงแฟนเก่าแล้วเสียใจเนี่ยวันนี้คุณอาจจะบอกตัวเองว่าควรจะพอแล้วนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles หรือว่าไพ่เจ็ดเหรียญนะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังวิ่งตามผู้ชายคนหนึ่งที่วิ่งไปหาคนที่เขารักวิ่งไปหาคนที่เขาคิดถึงวิ่งไปหาความรักของกันและกันเพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ยคือโรยด้วยความมั่นคงความรักที่มันผ่านมา ชาวราศีสิงห์หลายท่านผมขอทำนายไว้ก่อนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้นะว่าคุณแคร์เขาเขารู้นะว่าคุณกำลังวิ่งตามหาเขาเขารู้นะว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อจะฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาเพื่อจะดึงรั้งผู้ชายคนหนึ่งที่เขานอนอยู่ตรงนี้ให้ตื่นให้ลืมเงยหน้าขึ้นมามองหาคนที่เขารักมองหาฉันสิมองหาชาวราศีสิงห์สิว่าเราเนี่ยกำลังวิ่งตามเขาอยู่ว่าเรากำลังรักเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญบอกว่าคุณหลายๆคนเนี่ย ชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยคงพยายามทำทุกอย่างเพื่อฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมาเคยขอร้องให้เขาไม่ไปเคยพยายามให้เขาเนี่ยอยู่กับเราในวันที่เขาจะทิ้งเราไป นะครับแต่พอเขาทิ้งเราไปแล้วพอเขาจากเราไปแล้วเนี่ยไพ่ใบต่อมาขึ้นมาไพ่ห้าดาบวันที่คุณอยู่ได้ตามปกติวันที่คุณเริ่มแข็งแกร่งวันที่คุณเริ่มเอาหัวใจโยนทิ้งลงไปแม่น้ำวันที่คุณเริ่มเสียใจแล้วบอกตัวเองว่าจะไปต่อไป move on หรือว่าเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขากลับมาเพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบเจ็ดดาบ นะครับและหกไม้เท้าผมขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยว่าคนรักของคุณที่เลิกกันไปเนี่ยยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณแต่ไพ่ห้าดาบกับเจ็ดดาบเพราะว่าเขาอาจจะกลับมาส่งคุณก่อนมาดูคุณผ่านทางโซเชียลผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Instagram นะครับผมหรือว่ามองกันไปมองกันมาแต่เขาไม่กล้ากลับมาเพราะเขาไพ่เนี่ยมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามากับไพ่ห้าดาบ เขาอาจจะยังทำร้ายคุณอยู่หรือว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมจะชัดเจนกับคุณตอนนี้เขาเลยไม่กลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นหลายท่านผมขอตอบเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาแอบมองคุณอยู่นะแอบส่งคุณอยู่นะและเขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณด้วยเพราะมีไพ่หกไม้เท้าเข้ามาทำไมถึงกลับมาก็กลับมาเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดเหรียญหรือว่า Seven of Pentacles นั่นเองคือเขาเห็นแล้วว่าคุณพยายามดึงรั้งเขาไว้เคยพยายามดิ้นรนจนแทบหมดแรงเคยพยายามฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้ตอนที่เขาจะจากไปแต่วันนี้ไพ่ห้าดาบ พอเราอยู่ได้พอเราปล่อยให้น้ำตามันเจ็บปวดร้องไห้ปล่อยความเสียใจมันเป็นเพื่อนเราปล่อยให้สายลมเป็นเพื่อนคอยปลอบใจเราปล่อยให้น้ำตาปลอบใจเราเนี่ยพอเราเริ่มรู้สึกอยู่ได้แล้วตามปกติเขากลับมาหาเรานั่นเองเหมือนกับไพ่หกไม้เท้านั่นเอง เพราะฉะนั้นผมขอตอบเลยว่านี่คือการทำนายดวงชะตาทั้งหมดทั้งมวลว่า คนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยที่จากกันไปหรือเลิกกันไปนะครับไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามมีโอกาสที่เขากลับมาติดต่อคุณแต่ถ้าเกิดไม่กลับมาติดต่อถ้าเกิดเลิกไปเกินสองปีแล้วเนี่ยคงไม่กลับมาแล้วเกินหนึ่งปีก็คงไม่กลับมาแล้วแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกลากันไปเกินสองเดือนก็ยังมีการกลับมาวนเวียนกันในการส่งเราแต่ไม่กลับมาหรอกถ้าเกิดเขาไปได้ดีแต่ถ้าเกิดเขาเลิกกันไปไม่เกินสองเดือนขอตอบว่าเราอาจจะไปตามเขากลับคืนมาก็ได้แต่คุณเองขอตอบเลยว่าถ้าเกิดเราเคยไปดึงรั้งเขาแล้วเคยง้อเขาไม่ว่าจะเลิกกันไปนานแค่ไหนเขาจะมีการกลับมาหาคุณครับเพราะคุณเคยเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามา คุณเคยวิ่งตามเขาคุณเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาคุณเคยวิ่งตามเขาเคยไปดูแลเขาเคยวิ่งไปตามหาคนรักเคยวิ่งตามรักคืนสู่หัวใจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นใครหลายคนเคยวิ่งตามเขาเคยกอดเขาเคยพยายามกอดเขาไว้แน่นๆเคยพยายามจับมือเขาไว้แน่นๆไม่ให้เขาดิ้นออกไปจากเราไม่ให้เขาเดินออกไปจากชีวิตเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละ มันยังคงอยู่เขาจะกลับมาวันใดวันหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับนี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยนะครับว่าคนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาจบกับมือที่สามหรือ เลิก เขาหรือว่าเขาเขาเจ็บปวดหรือเขาเสียใจหรือเขาเลิกกับมือที่สามแล้วเลิกที่พร้อมที่ชัดเจนกับเราแล้วเขาก็จะกลับมานั่นเองแต่เกิดเขากำลังมีความสุขกับมือที่สามหรือกำลังไปได้ดีหรือยังไม่ซื่อสัตย์กับเราไม่พร้อมชัดเจนกับเราเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับมาหาคุณหรอกนี่คือไพ่ที่ผมจะสรุปให้นั่นแหละนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะผมขึ้นมาว่า Knight of Swords หรืออัศวินถือดาบเข้ามานะครับจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือดาบไว้ในมือแล้วเหมือนกับจะฟันลงมาที่พื้นแต่เห็นไหมครับว่าม้าสีขาวเนี่ยเขาขี่ม้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าความรักของคุณครั้งนี้ไม่มีใครที่จะเหมือนกับช่วยเหลือตัวเองได้หรอกหรือไม่มีใครที่จะทำให้คุณหายเจ็บหายเสียใจได้หรอกนอกจากตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าไพ่เก้าดาบกับอัศวินถือดาบเข้ามา ชาวราศีสิงห์หลายท่านถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายที่ทำผิดเคยทำร้ายคนที่คุณรักหรือทำอะไรไปด้วยอารมณ์ นะครับหรือทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยรักกันเคยมีความสุขด้วยกันเนี่ยวันนี้คุณทำผิดเองวันนี้คุณเป็นคนทำให้เขาเสียใจเอง วันนี้คุณอาจจะไม่ได้แค่ฝันนะคุณอาจจะเป็นอัศวินถือดาบขี่ม้าสีขาวไปหาคนที่คุณรัก นะครับไปถามไถ่เขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างไปคุยกับเขาดีๆหรือว่าค่อยๆคุยกับเขาด้วยความรู้สึกใจเย็นๆไปดูแลไปห่วงใยเขาถ้าคุณต้องการความห่วงใยกลับคืนมาเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจรู้สึกเหมือนกับฝันถึงแฟนเก่าหากวันนั้นเราไม่เคยทำเขาเสียใจหากวันนั้นเราไม่ทะเลาะกันหากวันนั้นเราขอโทษเขาหากวันนั้นเราบอกว่ารักเขาหากวันนั้นฉันไม่ทำให้ให้เขาเสียใจเนี่ยวันนี้ยังจะรักกันอยู่หรือเปล่าวันนี้ยังจะมีกันอยู่หรือเปล่า นะครับอย่าปล่อยให้เป็นคำว่าหากวันนั้นหรือว่าฝันถึงแฟนเก่าแต่เราควรจะทำได้ถ้าเกิดยังทำได้อยู่หรือตามคนที่คุณรักเนี่ยกลับคืนมาได้ทันนั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ Oracle นะครับเขียนว่า Puss in Boots นะผมเป็นภาพของแมวตัวนึงที่กำลังผจญภัยแล้วก็ใส่รองเท้าบูทเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเคยทำผิด นะครับใครหลายคนอาจจะเคยทำผิดทำพลาดทำให้ความผิดหวังเสียใจคนรักของคุณก็จะทำกับคุณกันเอง คนรักของคุณก็จะทำกับชาวราศีสิงห์ไว้ทุกอย่างมีความผิดพลาดได้แต่เราควรจะหันหน้ามาคุยกันให้อภัยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเกิดคนรักของชาวราศีสิงห์เขากลับมาเราควรจะให้อภัยเขาถ้าเกิดเขาปรับปรุงตัวถ้าเกิดเขารู้สึกสำนึกผิดถ้าเกิดเขาพร้อมจะชัดเจนกับเราแต่ถ้าเกิดเขาตั้งใจที่จะทำร้ายเรา เขาเป็นไพ่เจ็ดดาบ กลับมาแต่ก็ยังไม่ซื่อสัตย์กลับมาแต่เคยทิ้งเราไปหาคนอื่น เราไม่ควรจะให้อภัยครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นลองถามใจตัวเองดูดีๆว่าเราพร้อมจะไปต่อกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า หรือพร้อมจะออกผจญภัยเหมือนกับ Puss in Boots ที่ผจญภัยไปกับโลกกว้าง เพื่อตามหาความรักที่มันดีๆ ที่ที่เหมาะกับเราดีกว่านั่นเอง นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ